Kick.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Charm Shanti นะคะ จะมาชวนคุยเรื่องประเทศอินเดียค่ะ ในเรื่องของรถสาธารณะต่างๆนะคะ เวลาเราเห็นในวิดีโอเห็นในทีวี หรือว่าเราอ่านตามหนังสือเนี่ยว่าเอ๊ะ เวลาเราไปแล้วเนี่ยมันจะมีรถสาธารณะอะไรให้เราใช้บ้างนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเป็นรถฮอตฮิตนะคะ เหมือนที่บ้านเราก็มีก็คือรถตุ๊กๆนะคะ แต่ว่ารถตุ๊กๆเนี่ยที่อินเดียเขาจะเรียกว่า รถริกชอนะคะ ก็คือริกชอที่แปลว่าสามล้อ ริกชอเนี่ยก็จะมีสองแบบก็คือถ้าเป็นสามล้อไม่เครื่องนะคะ ก็คือริกชอธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสามล้อเครื่องเขาเรียกว่าออโต้ริกชอนะคะ แปลตรงตัวเลยออโต้ก็แปลว่าอัตโนมัติ ริกชอก็คือ สามล้อนะคะ ก็คือสามล้อที่มีเครื่องนั่นเองนะคะ ก็คือเอ่อที่นี่เนี่ยเวลาเราไปแล้วอะค่ะ ถ้าเป็นรถสามล้อเนี่ยจะใช้ต่อราคากัน แต่ว่าถ้าเป็นสามล้อเครื่องเนี่ยเราจะเห็นมันจะมีมิเตอร์อันเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นคนขับใช่ไหมคะ เราละมันจะมีมิเตอร์เล็กๆตรงนี้ค่ะ เราสามารถดูจากมิเตอร์ตรงนั้นได้ว่าเอ๊ะราคาเท่าไหร่ แล้วก็ของคนขับเนี่ยเขาจะมีชาร์ต เป็นกระดาษเทียบเหมือนกับเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เทียบราคาไม่ใช่เราจ่ายตรงราคามิเตอร์ตรงนั้นนะคะ ให้เขาเทียบกับกระดาษแผ่นนั้นดูก่อนว่าเราต้องจ่ายกี่รูปีนะคะ แต่ก็จะมีหลายๆคนละค่ะ เหมือนคล้ายๆบ้านเราก็เนียนๆว่าเอ๊ะฉันเรียกราคาเท่านี้เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าเธอจะต้องจ่ายตามมิเตอร์แผ่นเท่านี้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ ก็อย่าเสียรู้คนขับตุกๆที่อินเดียนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นรถแท็กซี่นะคะ แท็กซี่เนี่ยก็จะมีสองแบบเหมือนกัน ก็คือแบบมีแอร์กับไม่มีแอร์นะคะ ที่อินเดียเนี่ยแบบไม่มีแอร์เขาจะเรียกว่า no เอ ซี บ้านเราเรียก air con ใช่ไหมที่โน่นเรียก เอ ซี นะคะ no เอ ซี หรือ non เอ ซี ก็คือไม่มีแอร์ แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่เชิงมีแอร์ซะทีเดียว มันจะมีแบบ เป็นเหมือนกับลมแอร์เบาๆ ออกมาเป็นลมพัดลมออกมาค่ะ ถ้าเราร้อนเนี่ยเราสามารถบอกให้เขาเปิดได้ แต่ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมาก ก็คือแค่ปิดกระจก แล้วก็มีลมมันเนี้ยเล็กๆ ออกมาให้เราได้ชื่นใจว่า โอ้เว้ย มันมีลมออกมาเว้ย แล้วก็รถแท็กซี่นะคะ ทั้งตัวไม่มีแอร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็นมิเตอร์เหมือนกัน เราจ่ายตามมิเตอร์ แต่ไม่เหมือนกับตุ๊กๆ ไม่ต้องมานั่งเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็มิเตอร์บอกเท่าไหร่ เราก็จ่ายเท่านั้นรูปีได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนขับแท็กซี่แบบไม่มีแอร์ค่ะ จะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ ก็ เราสามารถสื่อสารแบบเป็นคำต่อคำกับเขาได้ เขาก็พอรู้เรื่อง แต่เรื่องแบบพาเราเข้าร้านสาลีร้านช็อปร้านเครื่องเพชรเนี่ย ถนัดนักเชียวชวนคุยนิดเดียวในภาษาอังกฤษมาเป็นชุดๆๆๆเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องการทำมาหากินของเขาเนาะ ก็ไม่ว่ากัน ตราบใดเท่าที่เขาบอกเราตรงๆ ไม่ได้หลอกเราไปเข้าร้านช็อปโน่นนั่นนี่ เราก็โอเค เราสามารถ Say yes หรือ say no กับเขาได้นะคะ ส่วนแท็กซี่อีกแบบหนึ่งก็คือแท็กซี่แบบมีแอร์นะคะ ซึ่งแท็กซี่มีแอร์เนี่ยจะไม่สามารถแบบเรากวักเรียกตรงไหนจุดไหนก็ได้ไม่ได้นะคะ ก็คือจะต้องใช้ระบบโทรเรียกอย่างเดียว หรือว่าใช้ผ่านแอปพวก Grab หรือ Ola หรือ Uber อะไรพวกนี้นะเอ๊ะในอินเดียไม่มี Grab ใช่ มีแค่เอ่อ เอ่อ Uber กับ Ola นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับด้วย เพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าในอินเดียเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันต้องค่อนข้างรัดกุม แล้วก็ค่อนข้างต้องให้มันแม่นยำโดยเฉพาะถ้าเราเป็น tourist เป็นคนต่างชาตินะคะเราและในนั้นเนี่ยมันก็เหมือนบ้านเราค่ะก็จะโชว์ว่าจุดไหนเท่าไหร่อะไรยังไงใช้เส้นทางไหนรถแท็กซี่คันนี้ทะเบียนอะไรนะคะ ซึ่งแท็กซี่ เอ ซี ตัวนี้เนี่ยเราสามารถให้ทางที่พักเราจองให้ก็ได้ หรือถ้าเรามีแอปเนี่ย เราเรียกเองก็ได้นะคะ แล้วก็มันจะมีแท็กซี่เป็นแบบเหมาอะค่ะ แบบเหมาอันนี้เราสามารถติดต่อตรงไปกับพวกศูนย์เช่ารถต่างๆได้ หรือว่าตามที่พักที่เราพักเนี่ยเขาก็สามารถช่วยเราได้เช่นกัน แต่ว่าการเหมาเนี่ย เออมันมันจะไม่ใช่การเหมาแบบเฮ้ยทั้งวันคุณคิดเท่านี้เท่านี้เราไปกี่กิโลเมตรก็ได้ไม่ใช่นะคะ ที่อินเดียเนี่ยเขาจะนับเป็นกิโลเมตรอย่างเช่น ถ้าเราเหมาสี่ชั่วโมงเขาก็จะบอกเลยว่าโอเค you สี่ชั่วโมงหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะ ไม่ใช่ว่าสี่ชั่วโมงคุณจะไปแบบเหนือจรดใต้แบบไปสุดอีกเมืองนึงแล้วไปจบอีกขอบเมืองนึงอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ถ้าเกินระยะทางเนี่ยเขาก็จะมีชาร์จเหมือนกัน แล้วก็ เหมือนบ้านเราคือพวกค่าที่จอดรถค่าทางด่วนค่าอะไรต่างๆจิปาถะเนี่ยพวกนี้ก็คือไม่รวมนะคะ แล้วก็ ส่วน ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะคะ คนที่นี่เนี่ยเขาถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนบ้านเรา ซึ่งถ้าคนอินเดียมาที่นี่เขาจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายบ้านเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์คันเล็ก ซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าสกูตเตอร์หรือสกูตตี้นะคะ ซึ่งจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผู้หญิงขับ อย่างที่เราเห็นกันในหนังอินเดียนั่นแหละค่ะ คือพระเอกเนี่ยต้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆ อย่างพวกมาฮินดราแบบ <coughs> อย่างรถแบบฮีโร่อย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะต้องขี่เพื่อโชว์ความเป็นแบบแมนเป็นชายชาตรีของเขานะคะ เขาจะไม่มาแบบพระเอกขี่สกูตตี้คันเล็กๆอย่างนี้ไม่มีนะคะ เราจะไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็เรื่องการซ้อนสามที่นี่นะคะ เห็นกันเป็นธรรมชาติค่ะไม่ต้องแปลกใจ ยิ่งเรื่องการไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วด้วยเนี่ย เรื่องธรรมชาติมากนะคะ จริงๆมันเป็นข้อบังคับของที่นี่นะคะ แต่ว่า นั่นแหละค่ะ เขาจะทำหรือไม่ทำก็มีความเป็นอินดี้อินเดียอยู่นะคะนี่เราไม่ตัดสินกันนะคะ แล้วก็ ถ้าเราเดินไปในถนนเนี่ยนะคะ เรื่องการเห็นวัว การเห็นอูฐ หรือว่าการเห็นสัตว์บนท้องถนนเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดามากนะคะ โดยเฉพาะถ้าเห็นวัวเนี่ยเขาจะไม่บีบ เพราะว่าเขาเหมือนกับว่า จะให้วัวเดินก่อน เหมือนวัวเนี่ยเป็นสัตว์ที่คนอินเดียเขาให้ความเคารพนับถือนะคะอยากจะเดินเอื้องๆช้าๆบนถนน ก็จะปล่อยเขาเดินกันไปค่ะ บางทีรถติดกันนะคะ ยาวกันแยกต่อแยกก็เพราะบางทีแบบวัวแค่ตัวสองตัวเดินแบบขวางถนนอยู่ค่ะ แต่เขาก็ไม่เป็นไรค่ะไม่บีบ แต่ ถ้าเป็นรถกับรถ คนกับคน เอาไม่ใช่สิ หมายถึงว่าถ้าเป็นรถกับรถ หรือว่าเป็นรถกับมอเตอร์ไซค์โอ้โห การบีบแตรเนี่ยก็คือการทักทายเลยนะคะ อย่าไปคิดว่าเหมือนบ้านเราหรือประเทศอื่นๆ คือบีบแตรเตือนกัน เอ๊ะ ฉันมาแล้วนะ หรือ เอ๊ะ ฉันขอนะนี่แบบปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บแป้นแป้นแป้นไม่ใช่นะคะ ที่อินเดียนี่คือบีบเหมือนกับแป้น แกกินข้าวหรือยัง แป้นแป้นฉันกินข้าวแล้ว แป้นแป้นแป้นเย็นนี้ไปเจอกันที่บ้านฉันไหมแป้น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 ไปสิ คือเหมือนเป็นคำทักทายนะคะ คือถ้าไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆเนี่ย บอกได้เลย กลับมาเนี่ย บ้านเรานะคะ ถ้าเราได้ยินเสียงแป้นบนถนนนี่เรารู้สึกว่าเฮ้ย บ้านเรานี่มันช่างสันติสุขซะจริง ๆนะคะ คือที่อินเดียเนี่ย เรื่องการบีบแตรเนี่ยเขาเหมือนกับเป็นการทักทายเป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งถ้าเพื่อนๆนะคะ มองหลัง หลังรถบรรทุกนะคะ บางคันจะมีป้ายเขียนว่า horn please ก็คือกรุณาบีบแตรด้วยแล้วนี่เอามือทาบอกทำไมต้องบีบแตรด้วย คือจริงๆสำหรับรถใหญ่เนี่ยเราเข้าใจได้ว่าโอเค บางที ถ้าเรามาข้างๆเขาอาจจะไม่เห็น บีบเตือนกันนิดนึง ปีนปีนแต่เขาบีบกันแบบแป้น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 บีบกันแบบอือหือคุยกันเป็นบทสนทนาได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าไปอินเดียเนี่ย ก็เตรียมหูของท่านเคลียร์เอาไว้เลยนะคะ เพื่อนๆว่าแน่นอนเรื่องขึ้นชื่อของอินเดียบนท้องถนน ก็คือเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องสัตว์ แน่นอนเราเจอบนถนนสองการจราจรที่มีเสียงแตรหนาแน่นคึกคักเต็มไปหมดนะคะ กับสามก็คือการขับรถที่ เรียกว่า fast and furious ยังเรียกว่าพี่เลยนะคะ ก็คือเบียดได้เบียด สีได้สี ปาดได้ปาด แต่ที่น่าสังเกตคือเราจะไม่เคยเห็นคนอินเดียเปิดประตูรถออกมาแล้วชกกันว่าเฮ้ยทำไมแกขับรถอย่างนี้ทำไมแกขับรถอย่างนั้นหรือควักปืนออกมายิงกันกลางถนนหรือแบบเอาไม้ออกมาตีรถกันอย่างนี้ ที่อินเดียไม่มีนะคะพอชนปุ๊บออกมาคุยกัน มีโมโหมั่งมีอะไรมั่ง แต่เขาก็จะมาคุยกันโน่นนั่นนี่พอสักพักนึงทั้งสองคนแยกย้ายกันขึ้นรถ ซึ่งจะไม่ค่อยมีเรื่องที่มันเป็นขั้นระดับเหมือนกับเลวร้ายหรือถึงขั้นทำลายร่างกายกันเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ซึ่งคนอินเดียเนี่ยเขาจะมี skill มีทักษะการประนีประนอมอยู่ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไปอินเดียนะคะ แล้วเจอการจราจรแบบนี้ เจอคนขับรถตุ๊กๆแบบนี้ เจอคนขับรถแท็กซี่แบบนี้ก็ให้ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการท่องเที่ยวอินเดียแล้วกันนะคะ แต่ยังไงก็ตามขอให้เจอคนขับที่ดี ขอให้เจอเพื่อนร่วมทางที่ดีนะคะ แล้วก็เที่ยวอินเดียให้สนุกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ สวัสดีค่ะ
Wow.